จ้า สวัสดีครับ และแล้วเราก็มาถึง สถานที่ต่อไป เส้นทางธรรมชาติน้ำตกเหวนรก นี่ก่อนไปเราก็ต้องมาดูแผนที่กันก่อนนะฮะ เราจะใช้ระยะทางประมาณหนึ่งกิโล เดิน ไปกลับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะนี่ ก็หลังเวลาสี่โมงเย็น จะไม่ได้รับอนุญาต มาแล้ว เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรกดู ดูเส้นทางกันก่อนนะฮะ เส้นทาง ธรรมชาติ อุทยานชาติเขาใหญ่ นี่ วันนี้วันอาทิตย์ นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ทางปูนนี้ก็จะประมาณ แปดร้อย เมตร นี่เราก็มา ได้ยินเสียงฝนไหมฮะ ฝนพรำฝนพรำ ฝนตกด้วย
สตางค์เลยค่อยกัน งานตายไปแล้ว
อืม
นกมันหนักกว่านก
No.
ดึกที่ได้
ว้า นี่ สมาชิก สองสามคน
ใส่ไปเลย
ใกล้ละนี่ เดินมา วันนี้คนเยอะ วันนี้วันเสาร์วันหยุดยาว คนมาเยอะฝนเริ่มตกละ ฝนตก ดูฝนตก
ไม่ถึง
ฝนตกไม่ใช่ปัญหา โอ้โหนี่ด้านล่าง ด้านล่างนี้เป็นน้ำ โอ้ น้ำไหลแรงด้วยฮะ นี่ ว้าว
คือตลอดทั้งทางเนี่ยคือไม่ตก
เฮ้
ไม่ตกครับ
ตอนนี้เปียกหมดแล้วครับ
ร่มตรงนี้ก็ไม่อยากให้ หยุด
ชุ่มฉ่ำ อ่า โอ
จ้าจ้ากำลังเดินออกไป
้ บรรยากาศ อยากชวน นี่ วันนี้เราก็ชวนเพื่อน ชวนเพื่อนมาหลายคนแล้วแต่ว่า เพื่อนไม่ว่างก็เลย เนี่ยเก็บภาพมาฝากเพื่อนแล้วกัน นี่เป็นทางเดินที่เราจะเดินไป น้ำตกเหวนรก ระยะทางปูนี้ประมาณแปดร้อยเมตร แล้วก็จะมี ทางชันอีกประมาณ หนึ่งร้อยเมตรรวมกันก็ประมาณ ประมาณหนึ่งกิโล ใช้เวลาไปกลับก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง อืม นี่ วันนี้เราก็มาเที่ยวเขาใหญ่ จุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะเป็น จุดที่สี่แล้วที่เราเช็คอินวันนี้ ไปเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ที่มาเขาใหญ่ แล้วก็มา <laughs> หน้าฝนด้วย ชุ่มฉ่ำ คู่รัก เดินอ่า ฝนตกไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนจะเที่ยวนะฮะ วันนี้อากาศดีมาก
ตอนแรกมี
อากาศดีไม่ร้อนเพราะว่ามีฝน ไปแล้ว นี่ นี่ฝนเราแต่เราก็มีหมวก ไป นี่เราจ้ำอย่างเดียวเลยฮะ เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย อ่ากำลังมาละเพื่อนมาละ ระยะทาง เดินง่ายนะฮะ ถือว่ามาออกกำลังกาย เดินเทรล ทางดีไม่มีหินลูกรังด้วย เดินสบาย นี่แล้วนี่คือ จุดสกัดระวังช้างป่านี่ กั้นไว้ไม่ให้ช้างเข้า คนเข้าได้ เอ๊ะ เข้าได้เปล่าถ้าเข้าได้แสดงว่าไม่ใช่ช้าง <laughs> อันนี้ก็เป็น จุดพัก ที่หนึ่งหลังจากที่เรา เดินมาอ่า
ใช่แล้วเวลานี้สั่งมันจะเออขึ้นเลยเยอะๆแล้วมันก็ทะลักไปอย่างนี้เลยเนาะ
ทีนี้ อันนี้เป็นแม่น้ำ ปึ๊บ แล้วก็กำลังลงไปตรงนี้คือ นี่แหละน้ำตกแล้ว
เออ
แต่เราจะไปดูน้ำตกกันนี่ นี่น้ำตกเหวนรก มีความสูงที่หกสิบเมตร
สถานการณ์น้ำคือให้เราวงเอาเองว่าอยากได้แบบ
เนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็น ขั้นบันไดแล้วฮะ เดินขึ้นบันได ออกกำลังกายขา ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะฮะ ใกล้ละ เห็นไหม
เหนื่อยแล้ว
คนจะเที่ยวฝนจะตกยังไงก็ไม่ใช่อุปสรรค ใกล้ละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อืม และนี่ก็เป็น จุด พักจุดที่สองนะ อืม เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดู ด้านล่าง นี่เห็นไหม
โอ้โหเรียกมาไม่ไหวหรอก
ที่นี่เดินง่ายนะฮะ อ่านี้ก็จะมีทางลาดชันนิดนึง ทางขึ้นลาดชันแต่ก็ยัง เดินง่ายอยู่นะ เป็นทางปูนลาดชัน ขึ้นมาด้านบนมีศาลา ศาลาพักชมวิวนะฮะ มองออกมาจากศาลาก็จะเห็นเป็น วิว ของป่า บนน้ำตก เหวนรกนะฮะ นี่นะ มองไปจากจุดนี้ เห็นแล้วเสียงน้ำตก เป็นทางชัน นี่ ทางชันจะเป็นบันไดนะ ว่าชันขนาดไหน ให้ดูนะครับ อ๋อ แต่ละคนนี่ก็จะย่องย่องย่องลงไปเลยฮะ เดี๋ยวตอนลงนี้จะไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวดูตอนขึ้น ตอนลงนี่ก็จะชันแล้วเพราะว่าความกว้างของบันไดนี้ นิดเดียวเอง ก็ต้อง นี่นะขึ้น ลงด้วยความระมัดระวังนะครับ ลงถ้ายังไงแน่นอนถ้าลื่นปุ๊บกลิ้งแน่นอน เจ็บด้วยเป็นปูน แล้วก็ลงมาพักที่สามแล้ว
เหวเกินอ่ะ
อ่าเหวนรก
โอเค
เออ
แล้ว
เอ้ย น้ำตกที่สูง แรงด้วยน้ำเยอะด้วย ด้านล่าง
เฮ้ยน้ำมันเยอะขึ้นปะวะ หรือว่ากูคิดเอง
คิดเองคิดเอง
อ่ะกูอยู่
ถอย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 เจ็ดอ่ะ
เออพี่เขาคิดอยู่ว่าทำไมไม่ไป อันนี้วิดีโอเหรอ
ได้
วิดีโอเลย
แล้วก็ค่อยไปตัด
ตอนนี้นะครับฝนตกอีกแล้วนะครับผม หนักเหลือเกิน
ฝนตกอีกแล้ว ว้ ตอนนี้ ฝนเริ่มหนักแล้วฮะ
นะคะเปียกโทรศัพท์เปียกอ่ะ
เริ่มหนัก หาร่มก่อน หาที่แอบก่อน
หนูของเท่
อ๋อนี่เดินอันนี้ยาวกลับเลยใช่ไหมเนี่ยเดินเดินขึ้นไปรถเลยเหรอ หรือหาที่แอบ
ฮะ
เปียกแล้วนะหนูว่าน่าจะ
แอบว่าแอบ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 
แอบตรงไหนอ่ะ
สะพานใหญ่ตรงนั้นได้ไหม
ศาลาข้างบนเหรอ
เออ
ไอ้ตรงไหนแอบแอบ
หมดแรงแล้ว
ไปเลย
เหนื่อย รีวิวขากลับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แล้ว โอ้ โอ้ เดินทำมิวสิกวิดีโอนะ <laughs> เมื่อฝนไม่สามารถหยุดยั้งเราได้ <laughs>
ตัวตัวไปกันต่อ
นานๆนานๆทีจะได้เล่นน้ำฝน
เออ
เจเต้นเลย เต้นเลย <laughs> ลุยนี่กำลังเดินเดินทางกลับ เดินผ่าฝนเลยฮะ
นี่ละงานเดิน น่าจะไป
นะฮะตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีเดินกันอยู่สามคนนะฮะ นี่แหละครับเรียกว่าเดินป่า เดินป่าต้องสัมผัสกับ ธรรมชาติ
ธรรมชาติเกิน ธรรมชาติ
อย่าไปกลัวฝน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำ นี่เราก็ตอนนี้มาอยู่บนสะพานแล้วฮะ
เฮ้ยต้องไปถ่ายรูปมา
เฮ้ยสะพานนี้สวยนะ
ต้องไปถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปถ่ายไม่ถ่ายอะไรล่ะ
นี่นี่หันมามองหน่อยดิ เออ
ที่ตอนแรกมันวันน้ำขนาดนั้น
โอ้นี่สภาพนะ
ขับขา
น้ำ น้ำบนเทือกเขา น้ำบนเขาใหญ่ นี่ แล้วเดี๋ยวมันก็คงไหลลงไปข้างล่าง ไปที่นครนายก อืม มาดูความหนักของฝน ชุ่มฉ่ำ เนี่ยแต่ว่า ผมมีหมวก ช่วยได้เยอะ มีหมวกก็ช่วยได้เยอะ เดินไม่ต้องกลัวฝน ตกใส่หน้านะ อันนี้ตอนมานี่น้ำนิดเดียวเองนะตอนนี้น้ำเริ่ม เริ่มเยอะแล้วน้ำ ว้าว
ไปกันก่อนนะ มาถ่ายรูป
อะไรไปแล้ว go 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 go.